ลาบหมูก่อนบัดนี้ นี่ลาบเสร็จละ เดี๋ยวค่อยปรุงทีเนี้ย ใส่อันนี้ด้วย นี่ใส่ข่านำเด้อลาบ มันจะหอม ใส่จักสองแหว่ง ใส่ข่า ใส่ข่าเนาะ ใส่ข้าวคั่วก่อนเด้อ สิบ่ลวกก่อนบ่ว่าสิเฮ็ดสุก ต้องคนๆก่อน นี่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าใส่ เพิ่มความนัว ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำบักนาวก่อนเด้อ ค่อยใส่ชูรส เพราะว่าใส่ชูรสก่อนไม่ได้ ต้องใส่น้ำมะนาวก่อน นี่ ใส่ผงนัวก่อน ต้องใส่นี่ ขยำ มันถึงจะนัว ถ้าเอาไปคั่วก่อนมันเป็นก้อนไม่อร่อยเนาะ ต้องขยำ ขยำ ขยำก็ มันถึงจะเข้ากันดี ทำส้มเหมือนกัน ใส่ครกตำ เฮายิ่งคั้นได้เท่าใดมันแฮ่งนัว สูตรกันเองจะทำอย่างนี้ แต่ใส่น้ำปลาร้าด้วยเด้อ ลาบหมู ลาบหมู เดี๋ยวเอาไปคั่วทีเนี้ย เอาไปคั่ว นี่ต้องคั่วแบบนี้ ให้น้ำมันเดือดดีๆ กันเองสิปรุงไปก่อน ค่อยเอามาคั่ว บ่แม่นคั่วก่อนค่อยเอาไปปรุง มันจะเป็นก้อนกับเป็นก้อนเนาะ สูตรไผสูตรมัน แซ่บไผแซ่บมัน เสร็จแล้ว ใส่ใบมะกรูด ใส่หอม ใส่หัวหอมแดง นี่ เอาลองไปเบิ่งเด้อ สูตรนี่ สูตร ใส่น้ำปลาร้า แซ่บเด้อ สูตรกันเองแซ่บเด้อ ลองเบิ่งเด้อ ไผก็ได้ สูตรน้ำปลาร้าเนาะ ถูกแล้ว หอมหุยๆ ไหม พูดละ อายหุยๆ ขึ้น เสร็จแล้วเด้อ ลาบง่ายๆ ลาบอีสาน นัว ใครไม่ลองไม่รู้เด้อ ใส่ข่าพร้อมเด้อ ใส่ข่าพร้อม จั่งค่อยแซ่บ ใส่ข่า ใส่น้ำปลาร้าด้วย ลาบหมู ลาบหมู ไม่ลองไม่รู้เด้อ สูตรกันเอง บอกเลยเด้อ เทคนิค เทคนิค เทคนิคใครก็เทคนิคมัน กินกับผักสดๆ นี่ คนเดียวกินอะไรเยอะแยะ กินเพื่ออิ่ม เฮ็ดหลายอย่างกินบ่เบิด นี่สูตรกันเอง นี่เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวทำผักสดๆ ทีนี้ ผักสดๆ กินกับลาบ นี่